สภานายจ้างประเมินโควิดทุบเศรษฐกิจไทย เสียหาย 11 ล้านล้าน นายธนิต โสรัตน์ รองประธานสภาองค์การนายจ้างผู้ประกอบการค้าและอุตสาหกรรมไทย เปิดเผยถึงสถานการณ์ด้านแรงงานและผู้ประกอบการ หลังภาครัฐออกมาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิว 10 จังหวัด เป็นเวลา 14 วัน ตั้งแต่วันที่ 12-25 กรกฎาคม 2564 ประเมินว่าจะส่งผลให้เกิดการว่างงานเพิ่มขึ้น แต่จะมากน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับมาตรการเยียวยาของรัฐบาล ว่าจะสามารถแก้ไขได้ตรงจุดหรือไม่ แต่สิ่งที่น่ากังวลมากที่สุดในขณะนี้คือ ผู้ประกอบการภาคธุรกิจในกลุ่มผู้ผลิตเพื่อจำหน่ายในประเทศที่มีความบอบช้ำจากวิกฤตที่เกิดขึ้น ตั้งแต่การระบาดระลอกแรกจนถึงการระบาดระลอกที่ 3 ส่งผลให้กำลังซื้อของคนไทยอ่อนแอลงอย่างต่อเนื่อง แม้การล็อกดาวน์ครั้งนี้จำกัดวงแค่ 10 จังหวัด แต่เป็นจังหวัดที่มีสัดส่วนต่ออัตราการเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ GDP และการจ้างงานรวมกันสูงถึง 60-70% ของ GDP รวม ดังนั้นหากพิจารณาภาพรวมความเสียหายทางเศรษฐกิจของไทย จากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องยาวมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมา จนถึงขณะนี้ความเสียหายที่มีต่อเศรษฐกิจไทยอาจสูงกว่า 11 ล้านล้านบาท หรือคิดเป็น 65.3% ของ GDP เมื่อเทียบกับฐานปี 2562 คิดจากมูลค่าของ GDP ที่หดตัวลง โดยได้รับผลกระทบทั้งด้านการส่งออก และรายได้จากการท่องเที่ยวที่สูญหายไปจำนวนมหาศาล แม้ว่าการส่งออก 5 เดือนแรกของปี 2564 จะมีแนวโน้มฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง แต่ภาพรวมเศรษฐกิจในประเทศก็ยังทรุดตัวลงอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ